ครับเอ่อ ถ้าเพื่อนๆในเพจ เอ่อเข้ามาดูนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อวันที่เมื่อวันที่ที่ สิบหก ใช่ไหมครับ วันหวยออก
สิบหก
ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้ออกมาปรามข่าวลือที่ว่ามีคนหนีออกจากโรงพยาบาลจากโรคโควิดนะครับ
วันนี้วันนี้
แล้วก็สยบข่าวลือทั้งหมดงั้นหลังจากนั้นเนี่ย เอ่อท่านผู้ว่าก็พูดถึงเรื่องของการทำความสะอาดหรือการสกรีนนะครับ ขั้นตอนในการจัดประชุมต่างๆ ทีนี้ก็เลยวกเข้ามาที่คลินิกเรา เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับน้องๆที่จะทำศัลยกรรมในวันพรุ่งนี้นะครับ คือวันที่ สิบเจ็ด หรือหลังจากวันที่ สิบเจ็ด ไปขั้นตอนเรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเริ่มอธิบายกันเลยนะครับ ซึ่งจริงๆ standard นี้เราปฏิบัติกันมาถึง หก ปีแล้วนะครับ ปีนี้เข้าปีที่ หก ซึ่งเป็น basic ของเราเบเบมากนะครับ อันดับแรกเราสกรีนด้วยอันนี้นะครับ ล้างมือนะครับ แล้วก็มีเรื่องของเลเซอร์ จะบอกว่าเลเซอร์ไม่แม่นก็ไม่จริงนะครับ เพราะว่าน้องช่างกล้องของเราถูก test นะครับว่ามีไข้กลับบ้านไปหาหมอเป็นว่าไข้หวัดธรรมดายินดีด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับโควิดไม่ต้องกลัวนะครับ เมืองไทยไม่ตาย
ยังไม่มีใครตาย
ทีนี้ เราจะมาแนะนำถึงตัวทำความสะอาดและขั้นตอนต่างๆนะครับ อันนี้โคมไฟมาใหม่ขอโชว์หน่อยนะครับ
ไม่เล่น
อันดับแรกเลยพื้นเรา หก ปีที่ผ่านมาเราหมดไปหลายร้อยกระป๋องแล้วคือเดฟตอลถ้าไปดูใน reference เดฟตอลสามารถฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนาได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ basic ของเราหมดไปหลายอันแล้วนะหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อใบเฟิร์นค่ะอันนี้ใบเฟิร์น ส่วนตัวนี้คลอเฮกซิดีนคลอเฮกซิดีนเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่เหนือกว่าแอลกอฮอล์คือไวรัสตายแน่ๆนะครับ แล้วก็สามารถใช้แช่เครื่องมือก็ได้ แต่เราเนื่องจากน้องเราเป็น detail ยานะความฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยของเรามีหนักกว่านั้นนี่ครับ ตัวนี้ครับ ผลิตจาก น่าจะเยอรมันหรือฝรั่งเศสเนี่ยจำไม่ได้ต้องให้เจ้าของผลิตภัณฑ์เขาเราไม่ได้ขายโฆษณานะครับ แต่เราลองบอกว่า standard ในเครื่องมือแพทย์ของเราแช่ด้วยอันนี้ครับ คือเราสะอาดชัวร์ๆจะเห็นได้ว่า หก ปีไม่เคยมีการติดเชื้อนะครับ เพราะฉะนั้นสามอันเนี้ยเป็น
ค่ะ
basic ของเราอีกแล้ว คุณหมอก็ล้างมือด้วยเดฟตอลนะครับ พนักงานทุกคนล้างมือด้วยเดฟตอลซึ่งเป็นเรื่องปกติแอลกอฮอล์นั้นก็มีทุกห้อง เรามีของเราอยู่แล้ว เราดีใจด้วยเพราะว่าแอลกอฮอล์เราไม่ได้ซื้อใหม่นานแล้ว เราก็จะซื้อนะครับแอลกอฮอล์เจล แล้วเดี๋ยวน้องใบเฟิร์นจะอธิบายขั้นตอนในการ sterile ของเธอ ซึ่งเธอทำ daily ของเธอทุกอาทิตย์นะครับกับกับน้องโมนะครับ เดี๋ยวน้องจะเป็นคนอธิบายครับเชิญเลยค่ะ มี heat และมี sterile อะไรบ้างค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ ขั้นตอนทำความสะอาดนะคะเราก็จะนำเครื่องมือแพทย์นะคะที่ทำศัลยกรรมนะคะมาแช่นะคะแล้วก็ล้างทำความสะอาดตรงนี้แล้วก็จะนำมาแช่ที่ อืม โอ้ยโอ้ย เราจะมี
มันเป็นเครื่องมือแพทย์ไม่ต้องโชว์ก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะโดนแบน
อ๋อเราจะมี กล่องนะคะที่ใส่น้ำยาซึ่งเป็นตัวที่ พี่วิทย์นะคะแนะนำแล้วพูดไปเมื่อกี้คือเราจะแช่เครื่องมือความสะอาดหนึ่งคืนนะคะ หนึ่งคืนแล้วพอวันถัดไปนะคะ เราก็จะนำมาล้างทำความสะอาดอีกรอบนะคะ แล้วก็จะนำมา
น้ำกรองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราจะล้างด้วยน้ำกรองนะคะ จะเป็นน้ำกรองอย่างดีเลย แล้วก็ พอล้างเสร็จนะคะ เราก็จะนำผ้าสะอาดนะคะ มาเช็ดนะคะ เช็ดให้แห้งแล้วเราก็จะนำมาที่ตู้อบนะคะ ตู้อบของเรานะคะ ขั้นตอนนี้อบ สามสิบ นาทีนะคะ พออบเสร็จนะคะ เราก็จะนำออกมาวางไว้ที่ถาดนะคะ เราก็จะมีเครื่อง แล้วก็นำมา ซีลนะคะ โดย โดย โดยทางคลินิกนะคะ จะมีเครื่องซีลโดยเฉพาะเลยนะคะ พอซีลเสร็จนะคะ ทางเราก็จะนำมาอบที่
Sturdy นะครับ
สเตอรี่เครื่องนี้เลยค่ะ
Sturdy ตัวนี้มาจากไต้หวันครับ แล้วก็ความร้อนที่เราใช้จะเป็นความร้อนที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ องศานะครับ ในความในในเวลา สิบห้า นาทีนะครับ ซึ่งก็เชื้อโรคอยู่ได้ก็ขอคารวะแล้วค่ะ
ใช่เพราะว่าผ่านขั้นตอนตั้งแต่อบแล้ว
ขอขอให้มันยึดโลกนี้ไปได้นะ ถ้ามันอยู่ได้ก็ให้มันยึดโลกนี้ไปได้นะครับ ก็มันเป็นตัวอะมีบาอะไรที่เจริญเติบโตกว่าเรา แล้วก็พัฒนาเป็นลึกกว่าเราแล้วยอมแพ้แล้วกัน แต่ว่าเป็นไปไม่ได้ครับ
ใช่
เป็นไปไม่ได้นะครับมาความร้อนและอัดอากาศด้วย
ซึ่งขั้นตอนทั้งหมดนะคะ
นี่
จะใช้เวลา ทำความสะอาดนะคะ รวมรวมหนึ่งคืนแล้วก็เกือบสองวันเลยนะคะ โดยผ่านความร้อนนะคะ ตั้งแต่ ตอนอยู่ที่เครื่องอบมาแล้ว แล้วก็ ทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็เกาเอาเข้ามาซีล แล้วก็เอานำไปอบอีกรอบนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มั่นใจได้เลยว่าเครื่องมือทางแพทย์ของเรานะคะ สะอาดแน่นอนนะคะ ปลอดภัยนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราพาเข้ามาดูในเรื่องของการมาเดินผิว แล้วก็กลัวว่าจะติดเชื้อไม่มีนะครับ อันนี้ก็เห็นว่าผ้าขนหนูนะครับ เป็นผ้าขนหนูพวกไฟเบอร์ ราคาไม่แพงแต่ที่สำคัญคือมันแห้งเร็วไม่ชุบน้ำ เวลาที่เราทำเนี่ย คนไข้คนหนึ่งมาเดินผิวเราจะเปลี่ยนทุกอันเลยครับ เมื่อสัมผัสคนไข้แล้วลงเยินลงตะกร้าเลย
ใช่
แล้วแล้วเราก็เอาไปซักนะครับไอตะกร้าครับ
นะครับตะกร้า
แล้วก็เอาไปซักแล้วเรามีเรามีฮีเตอร์ของอิเล็กทรอลักตัวปั่นผ้านะครับอยู่ข้างหลัง กรณีถ้ามันไม่มีแดดเราจะปั่น แต่ช่วงนี้แดดแรงมากสี่องศา คือถ้ามันถ้ามันอยู่ได้ก็ให้มันรู้ไป เพราะว่ามี ยู วี ด้วยเนาะ
ใช่
ยู วี รุนแรง แล้วที่สำคัญเรามีกรองอากาศห้าห้าเครื่องทุกห้อง
เครื่องกรองทุกห้อง
มีห้อง มีพัดลมระบายอากาศ
หนึ่งตัว
standard สูงปี๊ดขนาดนี้ก็ไม่รู้จะยังไงละ เสร็จแล้วถ้าหันกลับไปช่างกล้องนะครับ จะเห็น ยู วี ยู วี นี้เรียกยุงอย่างเดียวไม่พอนะครับ ฆ่าเชื้อด้วยนะครับ เสร็จแล้วการการทำผ่าตัดเล็กของเรานะครับ ผ่าตัดเล็กของเรา
ห้องห้องผ่าตัด
อันนี้โคมไฟสวยไหมคะ
สวยครับ
อันนี้จะขายโคมไฟหรืออะไรวะ
ขายทุกอย่างครับพี่
ห้องผ่าตัดของเราอันนี้อันนี้ sterile นะครับ เครื่องมือเราเป็นเครื่องมือโชว์โชว์ได้นิดนึงเครื่องมือทองคำพอแล้วเดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์
อันนี้โชว์ได้ใช่ไหมคะ อ๋อ ได้
เอ่อจะเห็นว่าอันนี้ไทยกรอสมหาชนนะครับ เขาได้ standard แบบสูงสุดเท่าที่เขามีอยู่ในประเทศไทย แล้วโรงพยาบาลชั้นนำทุกอย่างใช้ แล้วก็ใช้เมื่อผ่าตัดเล็กกับเรา เราใช้เสร็จแล้วเราทิ้งนะครับ แล้วก็เอาไปเผาทิ้งในถังแดง ไม่มีการมาใช้ต่อนะครับ ไม่ต้องกลัวเลย ผ้าไอเห็นเขียวๆแล้วเอาไว้ห่มกันหนาวเฉยๆนะคะ
ใช่
สุดท้ายนี้ฝากเอาไว้การตุนอาหาร panic อะครับ เป็นเรื่องดีนะดัชนีผู้บริโภคจะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเกิดตุนเยอะเกินไปของจะเสียครับ เคยอยู่เมืองนอกมาก่อนครับ น้ำท่วมเมืองบริสเบน ตุนเอาไว้สุดท้ายเอาไปทิ้งครับ แต่มันมีข้อแก้ไขถ้าคุณตุนไว้เยอะเอาไปใส่บาตรได้บุญ <laughs> สวัสดีครับ
เอาไปใส่ไว้
เดี๋ยวน้องเฟิร์นช่วยลาคนไข้หน่อยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะทางคลินิกของเรานะคะก็มาแนะนำมาคลายข้อสงสัยเผื่อหลายๆคนนะคะที่ยังกลัวหรือว่ากังวลนะคะวิตกกับโควิด สิบเก้า นี้นะคะอยาก อยากให้ทุกคนนะคะ ทำใจแบบว่าสบายๆไม่ต้องคิดมากนะคะหรือว่าใครนะคะที่สนใจ อยากทำศัลยกรรมหรือว่าความงามอย่างเงี้ยค่ะสามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เพจโดยตรงเลยนะคะหรือว่าที่ช่อง WISH CLINIC ด้วยนะคะแล้วก็ก่อนอื่นก่อนไป ขอให้ทุกคนนะคะฝากกดติดตามช่องนะคะ WISH CLINIC ของเราด้วยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย